และนี่คือช่วง Q and A ถามมาตอบไป โดยเราจะมีผู้เชี่ยวชาญคือผู้จัดการศูนย์บริการที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะคะ มาให้คำตอบกับคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานของรถยนต์ Toyota นะคะ สามารถ inbox มาได้ที่เพจ Toyota Thonburi Official ค่ะ เรามีผู้จัดการนะคะ พร้อมที่จะตอบข้อสงสัยนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ห้าคำถามที่เราเลือกมานะคะ เป็นคำถามอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ ผมอดิศรทิมไทยครับ ผู้จัดการศูนย์บริการโตโยต้าธนบุรี สาขาเจริญนครครับ
วันนี้ค่ะ มี ห้า คำถามนะคะ คือข้อสงสัยจากลูกค้าที่ใช้รถ Toyota ค่ะ ก็คือตอนนี้เป็นคำถาม ห้า ข้อที่เลือกมา ซึ่งคำถามเนี้ยลูกค้าบางท่านเขายังไม่ทราบนะคะคำตอบที่แท้จริงเลยนะคะ เราก็เลยเลือกมา เดี๋ยวเราจะเริ่มคำถามแรกเลยนะคะพี่รัก รถ ซี เอช อาร์ นะคะ เวลาเลี้ยวเข้าบ้านค่ะ ในพื้นที่ต่างระดับนะคะ จะมีเสียงกึกกึกนะคะ อยู่ในช่วงหลังรถค่ะ พี่รักพอจะทราบไหมว่าเสียงตรงนี้มันอาจจะเป็นเสียงอะไร หรือว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับลูกค้ากลุ่ม ซี เอช อาร์ ได้ไหมคะ
จากปัญหาตัวนี้นะครับที่เคยเจอมาครับสามารถแก้ไขได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเกิดจากตัวลูกหมากกันโคลงนะครับที่อยู่ด้านหลังตัวคานหลัง
ค่ะ อืม
ซี เอช อาร์ นะครับอาจจะเกิดการฝืดเกิดการเสื่อมสภาพนะครับหรือว่าอาจจะหลวมนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถขันน็อตตามปอนด์ตามค่าแรงขันตามมาตรฐานได้ก็น่าจะหายครับผม
เคยมีเคสพวกนี้เข้ามาหาพี่รักบ้างไหม
มีบ้างครับมีบ้างแก้ไขโดยอาจจะเปลี่ยนถ้าถ้ามันหนักมากก็คงต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าว่าเล็กน้อยก็ขันให้มันแน่นขึ้นนะครับก็ใช้งานได้ตามปกติครับผม
โอเคค่ะ ต่อมานะคะคำถามที่สองค่ะ ในรถนะคะรุ่น Corolla Cross ค่ะ ในส่วนของระบบวัดลมยางนะคะ คือในกลุ่ม Facebook เนี่ยเขาลงไว้ว่าเวลาเขาไปเปลี่ยนร้านยางข้างนอกทั่วไปค่ะ แล้วไปโดนตัวเนี้ยมันทำให้พัง
ครับ
อยากจะทราบว่า
ครับ
ลูกค้าจะต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็ราคาซ่อมเนี่ยแพงไหมเท่าไหร่ค่ะ
ทีนี้วิธีการก็คือโดยทั่วไปเวลาร้านยางข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่รู้เขาก็นึกว่าเป็นจุ๊บลมยางแบบปกติเขาก็จะงัดแล้วมันเป็นหักเซ็นเซอร์มันหักนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไม่สามารถซ่อมได้คงต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับก็แนะนำแนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับแนะนำเข้าศูนย์บริการถ้าหากว่าลูกค้ามีการบริการด้านยางซึ่งศูนย์บริการโตโยต้าธนบุรีเราก็มีบริการด้านยางรถยนต์ทั้งหมดทุกสาขาทั้งสิบสองสาขานะครับส่วนเรื่องของราคายางบางลูกค้าบางท่านอาจจะคิดว่าเข้าศูนย์ราคาแพงซึ่งจริงๆแล้วราคายางของศูนย์บริการเนี่ยไม่ได้แพงถ้าประกอบกับมีโปรโมชั่นต่างๆก็ราคาเผลอๆอาจจะถูกกว่าข้างนอกด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับคำถามนี้ก็จะต้องซ่อมยังไงวิธีการซ่อมก็คือมันคงได้เพราะพวกนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ก็คงต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับผมส่วนราคาเนี่ยจริงๆแล้วราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นรถรถรุ่นไหนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมัน Corolla Cross ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์จับลมยางของทั้ง ซี เอช อาร์ นะครับ Camry ต่างๆรถรุ่นใหม่ๆจะมีเกือบทั้งหมดนะครับผม
เดี๋ยวเรามาต่อที่ข้อสามเลยนะคะ เครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ สามารถล้างห้องเครื่องได้เหมือนรถยนต์รุ่นธรรมดาไหมคะพี่รัก
ล้างได้ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์เนี่ยลูกค้าบางท่านอาจจะกังวล
ค่ะ
ระบบไฮบริดที่มีระบบไฟฟ้าเยอะจริงๆแล้วเนี่ยล้างทำความสะอาดได้แต่แนะนำว่าให้อยู่ภายใต้การดูแลของช่างที่ชำนาญงานนิดนึงสามารถทำเองที่บ้านได้ไหมลูกค้าสามารถทำเองที่บ้านได้ทางศูนย์บริการเราก็มีจะเป็นสเปรย์การล้างทำความสะอาดตัวเครื่องยนต์ก็สามารถ
ค่ะ
สั่งซื้อไปทำทำความสะอาดรถของท่านเองได้ที่บ้านสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ แอท โตโยต้าธนบุรีนะครับเราจะมีจัดจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับผม
ส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้าถึงบ้านเลย
ใช่ใช่ส่งให้ถึงบ้าน
ผลิตภัณฑ์ใช้ยากไหมคะ
ไม่ยากครับไม่ยากครับมันจะเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมาอยู่แล้วก็เป็นน้ำยาสเปรย์ฉีดเข้าไปที่บริเวณจุดที่เราต้องการจะล้างทำความสะอาดน้ำยาจะทำปฏิกิริยาของมันเองนะครับแล้วเราก็ใช้
อืม
ผ้าสะอาดหรือน้ำสะอาดล้างออกเช็ดออกได้เลยครับผม
ต่อมานะคะคำถามที่สี่ค่ะที่ปัดน้ำฝนนะคะหลายคนสงสัยว่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งก้านหรือว่าเปลี่ยนแค่ยาง แต่ว่าลูกค้าก็สงสัยอีกว่าก็แค่ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเขาสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้ไหม
สำหรับตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ เปลี่ยนไม่ได้ยากมากนะครับก็ อาจจะสำหรับคุณผู้ชายก็คงคงไม่ยากเท่าไหร่เปลี่ยนได้เองนะครับ อาจจะต้องใช้ ทางด้านช่างนิดนึงแต่ก็สามารถทำเองได้
ค่ะ
ครับ เวลาเปลี่ยนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งก้านนะครับเปลี่ยนเฉพาะยางได้นะครับ แต่ว่าขอแนะนำนิดนึงว่าอาจจะต้องเป็นก้านแท้ของ Toyota นะครับถึงจะใช้กับยางที่เป็นของแท้ศูนย์บริการได้ เพราะว่าบางทีลูกค้า
ค่ะ
ท่านไปเปลี่ยนก้านข้างนอกมาเนี่ยร่องยางมันจะใส่ได้ไม่เสมอได้อ่าใส่ไม่เข้า นะครับและอาจจะมีทำให้เกิดเป็นอันตรายในการใช้งานได้ในขณะที่ฝนตกแล้วเราใช้ใช้งานปัดน้ำฝนนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้
โอเคค่ะต่อมานะคะคำถามสุดท้ายคำถามที่ห้าของเราค่ะพี่ ลูกค้าเนี่ยซื้อ
ครับ
Revo ตัวใหม่ไปก็จะมีเป็นช่วงล่าง Superflex นะคะ ลูกค้า ก็มีเพื่อนเหมือนกันที่ซื้อ Revo ตัวใหม่ไปช่วงล่างก็เป็น Superflex เป็นยกสูงทั้งคู่ค่ะพี่ แต่ว่าลูกค้ารู้สึกว่าของเพื่อนทำไมช่วงล่างนุ่มสบายกว่าตรงนี้ลูกค้าคิดไปเองหรือว่ามีวิธีแก้ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้คิดไปเองหรอกครับแต่ว่าเอ่อเราต้องไปดูขั้น การบริการพื้นฐานนะครับเบื้องต้นอาจจะแนะนำดูที่ลมยาง นะครับลมยางของตัวรถ นะครับตัวนี้เรามีวิธีการสังเกตได้ได้ว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแต่ละคันเนี่ยจะ ควรจะเติมลมยางเท่าไหร่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับส่วนค่ามาตรฐานเนี่ยทางบริษัทผู้ผลิตเขาก็จะมีแจ้งเอาไว้ที่บริเวณกาบ B กาบเสา B เราเปิดประตูมามันก็จะมีสเปคของ ลมยางบอกอย่างเช่นของ Revo Superflex เนี่ย ลมยางเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบเก้าปอนด์ นะครับ มาตรฐานของ Toyota นี่คือขับตัวตัวเปล่าสบายๆนะครับ
ค่ะ
ก็จะยี่สิบเก้าปอนด์ครับผม ก็ลองเช็คตัวนี้ดูก่อนเพราะส่วนใหญ่เคยเจอบางทีลูกค้าเนี่ยเป็นรถกระบะอย่างเงี้ยครับก็ไปเติมลมยางแข็งๆมันก็เลยทำให้เกิดการกระด้างเนาะ ก็ลองแนะนำตัวนี้ดูก่อนครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำตอบทั้ง ห้าคำถามที่ทางบ้านฝากมานะคะนัดหมายนิดนึงฝากเบอร์นิดนึงค่ะพี่
ครับผมก็สำหรับโตโยต้าธนบุรีทั้งสิบสองสาขานะครับสี่ศูนย์บริการตัวถังและสีนะครับ ต่อนัดหมายสอบถามปัญหาต่างๆได้ที่เบอร์ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้าครับผม
หรือว่าลูกค้านะคะมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามพี่รักนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะฝากคำถามมาที่
ครับ
inbox นะคะเพจ Toyota Thonburi Official ค่ะหรือว่าลูกค้ามีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะคะ add ไลน์มาที่ แอท โตโยต้าธนบุรีได้นะขอบคุณพี่รักมากนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะพี่รัก
คร
สวัสัดีค่ะ
บ